ตา เข้าจากข้างบน แสงสูง เข้าจากข้างล่าง ตึงตึงตึงต่ำสูง A สูงมาต่ำ สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วในการเชื่อมคอร์ดให้มันดูน่าสนใจขึ้น แล้วก็มีน้องๆ inbox ถามเพิ่มเติมว่า พี่ปุ้ยมีหลักการเลือกใช้โน้ตหรือเราจะคิดวิธีการเชื่อมคอร์ดยังไงนะครับตามหลักการซึ่งมันมีวิธีคิดอยู่ง่ายๆเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะพาไปชมนะครับสำหรับใครที่ชอบใจในการสอนกีตาร์ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่ปุ้ยอัปเดตนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปตั้งสายแล้วก็เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับโอเคครับสายแรกพี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E ครับ สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้า A สายหกเสียง E ครับผมก่อนอื่นนะครับน้องๆควรที่จะรู้จักสายหก กับสายห้าไว้บ้างนะครับซึ่งก็คือ อ่ามันก็คือสายเสียง E นะครับสายหกสายเปิดเสียง E เสียงนี้ แล้วก็สายห้าเสียง A อ่าอันนี้คือประเด็นแรกคือเราต้องรู้จักไอ้สองเส้นนี้นะครับ ต่อมานะครับน้องๆควรจะ รู้จักสเกลนะครับพี่ปุ้ยจะยกตัวอย่างในคีย์ C เพื่อให้ง่ายนะครับอ่าแล้วก็คอร์ดที่พี่ปุ้ยจะใช้สาธิตก็อยู่ใน คอร์ดคีย์ C ทั้งหมดนะครับโดยพี่ปุ้ยจะเขียนเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้ แล้วก็พี่ปุ้ยจะเขียนสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะ อ่าสี่เหลี่ยมครึ่งหนึ่งเนี่ยคว่ำลงแล้วก็มีรูปเหมือนคล้ายๆหมวกนะครับแหลมๆเนี่ย แบบนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์อย่างนี้แทนอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดง่ายๆตัวนี้มันจะมีความห่างกันหนึ่งเสียงนะครับนี่ตรงนี้ห่างกันหนึ่งเสียง หนึ่งเสียงอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้จะห่างกันหนึ่งส่วนสองเสียง หรือห่างกันครึ่งเสียง ถ้าในหลักการปฏิบัตินะครับหลักการปฏิบัติก็คือ สัญลักษณ์แบบนี้ อ่าเท่ากับหนึ่งเสียง สัญลักษณ์แบบนี้เท่ากับหนึ่งส่วนสองเสียง อ่าหรือบางคนเรียกครึ่งเสียงนะครับ ใน การปฏิบัติในบนคอกีตาร์เนี่ยนะครับถ้าหนึ่งเสียงปุ๊บ อะไรก็ตามโน้ตตัวไหนก็ตามที่มีห่างกันระยะห่างกันหนึ่งเสียงมันก็คือจะห่างกันสองช่อง อ่าเห็นไหมครับ แต่ถ้าห่างกันครึ่งเสียงเมื่อไหร่มันจะห่างกันแค่ช่องเดียวคือติดกัน อ่าเราเอาไว้ทำไมเราเอาไว้เวลาเราจะมาไล่สเกลข้างบนนี้นะครับ เอาละเมื่อเรารู้สัญลักษณ์แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูโน้ต สายหกก่อน อ่าน้องๆไล่จริงๆแล้วสเกลนี้มันก็คือสเกล C major เนาะอ่าพี่ปุ้ยจะเขียนไว้ตรงนี้ มันคือ C major ของเรานั่นเองนะครับ อ่า C major ไล่โดเรมีฟาซอลลาทีโดที่ทุกคนคุ้นเคยกัน พอเอามาเขียนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้น้องๆก็จะเห็นว่าสายหกอ่าพี่ปุ้ยวงเล็บสายหกตรงนี้นะครับ เลขหกไว้ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มจากตัว E เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว E กับตัว F ห่างกันครึ่งเสียง พี่ปุ้ยก็เลยกดตรงนี้ อ่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคอร์ด F เราจึงต้องมาทาบช่องที่หนึ่ง เพราะว่าตัวสายบนสายหกตัวเนี้ยเป็นโน้ตตัว F หรือโน้ตตัวฟานั่นเอง อ่า เห็นไหมครับ เราจะได้ F มา ต่อมา F กับ G ห่างกันหนึ่งเสียง เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ เราก็เลยต้องเลื่อนมาอีกสองช่อง ปื๊ด ปื๊ด อ่า เราก็จะได้โน้ตตัว G ที่ช่องสาม เห็นไหม บางคนจับ G อย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครจับ G อย่างนี้มันก็คือโน้ตตัวเนี้ยเป็นโน้ตตัว G อ่า บางคนทาบก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ที่มาที่ไปของมัน ต่อมาครับ เรามาดูสายเปิด สายห้าบ้างนะครับ อ่า สายเปิดสายห้า เราไม่ดีดอะไรเลย เอ้ย เราไม่กดอะไรเลยเนี่ย สายห้าจะเป็นเสียง A นะครับ ต้องไหม อ่า เป็นเสียง A เปิด ทีนี้ถ้าพี่ปุ้ยอยากได้โน้ตตัว B ตัวนี้ พี่ปุ้ยจะต้องเริ่มมาอีกกี่ช่องครับ ติ๊กตอก ห่างกันหนึ่งเสียง ห่างกันหนึ่งเสียงเท่ากับสองช่องนะครับ อ่า หนึ่งเสียงเท่ากับสองช่อง เพราะฉะนั้นตัวนี้จากสายเปิด A ห่างกันหนึ่ง สอง พี่ปุ้ยจะได้โน้ตตัวนี้เป็นตัว B นั่นเอง เห็นไหม ถ้าใครจับ B minor ก็เลยต้องทาบช่องสอง อันนี้คือที่มาที่ไป ถ้าใครจับ B ทาบช่องสองแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือโน้ตนิ้วชี้เราเล่นโน้ตตัว B นั่นเอง อ่า ทีนี้ต่อมานิดนึง อ่า จะจบละ สั้นๆ B มา C ห่างกันครึ่งเสียง เพราะว่ามันมีไอ้ตัวตัวหัวแหลมอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เจ็ดกับแปดห่างกันครึ่งเสียง เพราะฉะนั้นจาก B มา C มันเลยต้องห่างกันแค่หนึ่งช่องนั่นเอง อ่า ทีนี้เราก็จะได้โน้ตมาแล้ว ทบทวนสายหก เสียง E เสียง F เสียง G อ่า หรือมีฟาซอน อ่า เวลาเราออกเสียงนะครับ ต่อมาสายห้า ลา ที โด ออกเสียงว่าอย่างนี้ แต่เวลาเราจำมันก็คือ A เสียง A เสียง B แล้วก็เสียง C เอาละทีนี้ อ่า พี่ปุ้ยจะลบตัวนี้ไป สเต็ปแรกผ่านไปนะครับ พี่ปุ้ยแนะนำนะ คือให้เราไป ไปเขียนแบบเนี้ยแล้วก็ให้เราโยงไอ้ข้างบนนี่สำคัญมาก ไอ้ข้างบนเนี่ยสำคัญมากเลยความห่างเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเลื่อนได้ถูกนะครับ อ่าแต่ตัวอย่างนี้พี่ปุ้ยขอยกแค่ประมาณ ช่วงไม่เกินเฟสสามเนี่ยน้องๆก็จะได้ทำความเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้พี่ปุ้ยจะมาหลักการเนาะหลักการเลือกนะครับ เอาล่ะมีวิธีการ เลือกยังไงนะครับอ่าพี่ปุ้ยจะลบตัวนี้ไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทางคอร์ดที่พี่ปุ้ยจะสาธิตก็คือพี่จะใช้ คอร์ด C มาคอร์ด A minor มาคอร์ด F แล้วก็มาจบที่ G เห็นไหมครับ ถ้าพี่ปุ้ย เอาสีส้มตรงนี้แทน โน้ต มันก็คือ คอร์ด C อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าคอร์ด A minor อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเอาเราดูแค่ตัวหน้าก็พอเพราะว่าตอนนี้เราจะเลือกโน้ตไปทำเป็นอ่า อ่าตัว passing ใช่ไหมครับ ต่อมาคอร์ด F อยู่ตรงนี้ ต่อมาคอร์ด G อยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้ เราจะเลือกใช้ยังไงสมมุติว่า C พี่ปุ้ยจะวิ่งมาหา A minor อ่าตรงนี้นะครับนี่ C จะวิ่งมาหา A minor ก็คือจากโน้ตตัว C ตรงนี้ จะวิ่งมาหา A minor ให้เรามาดูที่ตัว A ครับ อ่าพี่ปุ้ยลบตัวเหลืองก่อน อ่าพี่ปุ้ยมาดูที่ตัว A ตัว A คือตัวเป้าหมาย ของเรานะครับปื๊ดนี่ตัวเป้าหมายล็อกเป้า อ่าสีเหลืองล็อกเป้าไว้ทีนี้ตัวที่จะเข้าหา A ได้พี่ปุ้ยจะเลือกใช้คือแนะนำก็คือที่นิยมกันจะมีอยู่สองตัว ก็คือ อ่าพี่ปุ้ย เพิ่ม สีม่วง ก็คือโน้ตตัวข้างซ้ายของมันก็คือตัว G นะครับ ตัว G สามารถวิ่งขึ้นหา A ได้ หรือโน้ตตัว B สามารถวิ่งเข้าหา A ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคิดคือน้องๆสามารถเล่นคอร์ด C ปกติเราจะไป A เฉยๆอ่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เราก็จะมาแบบธรรมดาชาวบ้านชาวเมืองเขา ตาตาตา อ่าแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องของสเกลแล้วก็นิโน้ตเนี่ยเอาความรู้เรื่องนี้มาใช้ เวลาเราไปเลือกปุ๊บเรารู้ว่า C อยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือ B เห็นไหมครับพี่ปุ้ยสามารถเข้าจากฝั่งด้านเสียงสูงคือ สูงแล้วก็มาต่ำ อ่าเสียงสูงคือ B มันสูงกว่า A ใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยปั๊บ เราก็จะได้แบบนี้ครับ อ่าฝั่งแรก ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าพี่ปุ้ยครับถ้างั้นผมใช้ฝั่ง G เนี่ยได้ไหม ได้ครับตัว G อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เราไล่แล้วตัว G อยู่สายหก นะครับ มีฟาซอนตัว G อยู่สายหกช่องสาม พี่ปุ้ยก็สามารถใช้ C เห็นไหมครับพี่ปุ้ยเข้าทางฝั่งสาย G ก็ได้ อ่า C ปาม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 เพราะฉะนั้นน้องๆเลือกเอาระหว่าง แบบแรกแบบสอง เห็นไหมอันนี้ A ผ่านไป อ่ะสมมติว่ากรณีแรกพี่ปุ้ยเลือกเป็น อ่าพี่ปุ้ยชอบเสียงตัว B ก็แล้วกันอ่าพี่ปุ้ยก็ เลือกตัว B ที่ตรงนี้ อ่า B จะจะมา A ต่อมาครับผม A จะไป F อ่าพี่ปุ้ยลบนี้ก่อน ตอนนี้ทุกคนเริ่มเริ่มแล้วอย่าลืมนะมันยังไม่มันยังมันไม่มีหลักการอยู่แค่นี้นะมันมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นอ่าอย่าเพิ่งข้ามคลิปนะครับให้ทำความเข้าใจไปเพื่อให้น้องๆจะได้ไปสามารถฝึกเองได้นะครับ เอาละ ตอนนี้ พอ A minor A minor อยู่ตรงนี้อ่า A minor อยู่ตรงนี้อ่าทุกคนดูด้วยกันนะ จะมา F F ไอ้นี้พี่ปุ้ยล็อกเป้าก่อนแจ๊บล็อกเป้าอ่าล็อกเป้าไว้ ตัว A minor จะมา F ดูตัว F เป็นหลัก F มี สามารถเข้าได้กี่ทางทางแรกมาจาก G ใช่ไหมครับ อ่าจากสูงมาหาต่ำทางที่สองมาจาก E เห็นไหมเนี่ยทุกคนก็จะเลือกได้แล้วว่าจะเป็น F หรือเป็น G เอ้ยเป็น E หรือเป็น G สมมติว่าพี่ปุ้ยเล่น A อยู่ A minor อยู่นะครับเมื่อกี้ปามปามปามทีนี้เราจะไป F โน้ตตัว G อยู่ตรงนี้ อ่า A minor เห็นไหมครับพี่ปุ้ย G แล้วก็มา A ปาม หรือสายเปิดเสียง E อ่า A อยู่ดีๆ เห็นไหมครับปามปามปามปาตาตา เข้าจากข้างบน แสงสูง เข้าจากข้างล่างตึงตึงตึงต่ำสูง A สูงมาต่ำ A ต่ำไปสูง อ่าเห็นไหมครับ โอเคครับเมื่อเรารู้แล้วว่ามันจะเข้าทางไหน กรณีนี้พี่ปุ้ยเลือก E ก็แล้วกันเอาโน้ต E เพื่อที่จะวิ่งเข้าหา F อ่าพี่ปุ้ยก็จะได้ C มา A minor อ่าทีนี้ จาก F จะวิ่งไป G อ่าจาก F จะวิ่งไป G เรามาดูทางเลือก อ่าทางเลือกนะครับ F จะวิ่งไป G เราก็ล็อกเป้าที่ G ปั๊บใช่ไหมครับ มันจะมีอยู่สองทางเลือกทางเลือกแรก จาก F เข้าหา G เลย โดยผ่านตัว G sharp เพราะว่า F กับ G มันห่างกันเสียงหนึ่งตามสเกล ถ้าเราจะตืดตืดมันก็คือไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็คือตืดตืดตืดใช่ไหมครับอ่าพี่ปุ้ยก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะในกรณีนี้พี่ปุ้ยจะใช้ F sharp เพื่อให้มันเกิด movement บางอย่าง หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นใช้ chromatic นะครับ ใช้ chromatic คือครึ่งเสียงเลย พี่ปุ้ยก็จะได้เสียงนี้ปั๊ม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 อ่าดูเท่ไปอีกแบบ เพราะว่า F sharp ไม่ใช่เสียงในสเกล แต่เราใช้เป็น passing note อ่าอีกฝั่งหนึ่งน้องๆก็จะเห็นว่ามันคือ A พอ A วิ่งเข้าหา G อ่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ที่ F ปั๊ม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 เห็นไหมครับ อันนี้ตัว A อยู่ที่สายหกช่องห้าหรือสายเปิด เห็นไหมครับ สายเปิดสายห้าอ่าทุกคนอาจจะเล่นอย่างเงี้ยปั๊ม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 ก็ได้ปั๊ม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  E F A G อ่าก็จะได้สองแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวเลือกในการขาเข้าสมมติว่าตัวนี้พี่ปุ้ยเอา A ก็แล้วกันนะครับพี่ปุ้ยก็จะได้ passing เข้ามา เห็นไหมครับ passing ก็คือสรุปนะครับน้องๆ คือตัวที่อยู่ข้างๆกับ target ที่เราจะวิ่งเข้าหา คือให้เราเขียนสเกลขึ้นมาก่อน เรียงตามลำดับตัวนี้ อ่า เรียงตามลำดับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยพี่ปุ้ยอาจจะเอาหยิบคีย์อื่นมาสาธิตด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อเสริมความเข้าใจ เพราะฉะนั้นไอ้คลิปนี้เพื่อไม่ให้มันอ่ายาวจนเกินไป พี่ปุ้ยก็จะยกตัวอย่างคีย์เดียวก่อน เพื่อให้น้องๆไปทำความเข้าใจ วิธีการสรุปเขียนสเกล เขียนสเกลปุ๊บเราจะรู้โน้ต อ่า โน้ตตามลำดับของมัน ทีนี้เราเอาเราดูขอเราดูแค่ตัวหน้า ดูแค่ตัว C ตัว A ตัว F ตัว G เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราไปหาตัวแวดล้อมมัน ตัวแวดล้อมหมายความว่า ตัวที่อยู่ต่ำกว่าหนึ่งลำดับ และตัวที่อยู่อ่าข้างหลังหนึ่งลำดับนะครับ แล้วในกรณีที่ถ้าตัวนั้นมันติดกัน อย่างเช่นยกตัวอย่าง F มา G มันติดกัน การที่เราจะเคลื่อนตัวต่ำไปหาตัวสูง หรือตัวสูงไปหาตัวต่ำนั้น เราสามารถใช้ตัวที่เป็น sharp เป็น flat ได้ ต่อให้มันไม่มีในสเกลก็ตาม เราใช้เป็น passing note เพราะว่าเราแค่อยากได้การ movement จากโน้ตตัวหนึ่งไปหาโน้ตอีกตัวหนึ่ง โดยที่แบบว่าเราไม่เราไม่กระโดดข้ามไปทันที เราก็เลยจะใช้ passing note พวกนี้เข้ามาช่วย อันนี้ก็คือเป็นหลักการคิดที่นิยมกัน จริงๆ มันมีอีกหลายแบบมากนะครับ มันมีทั้ง passing chord มี passing note การใช้ secondary dominant ซึ่งมันจะลึกๆมากในเรื่องของทฤษฎี แต่พี่ปุ้ยเชื่อว่าทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้นะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ ก็ จะเห็นว่ามันไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วก็ลองฝึกทำความเข้าใจ มันจะทำให้การเล่นกีตาร์ของเรานะมันไพเราะขึ้น แล้วก็เราทำความเข้าใจเราสามารถไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ จากเทคนิคง่ายๆพวกนี้ หลายคนไปสงสงสัยว่าเวลาเห็นมืออาชีพ หรือว่าเวลาเห็นเขาเล่นตามร้านตามงานต่างๆเนี่ย เอ๊ะทำไมคอร์ดก็เหมือนกัน แต่ทำไมเขาเล่นออกมาได้ไพเราะ หรือว่ามีรอยต่อที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันลื่น อ่า มันลื่นมากเลย รอยต่อคอร์ดเนี่ยเขาทำยังไง เขาใช้ตัวไหนเข้าไป แล้วเขามีหลักการคิดยังไง อันนี้พี่ปุ้ยก็เลยนำมาฝากสำหรับผู้ที่สนใจ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากให้สอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ประจำที่ช่องของพี่ปุ้ยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการฝึกกีตาร์ทุกวันครับ สวัสดีครับ